คลิปนี้ก็มาถึงเรื่องราวของชาวลัคนาราศีธนูกันนะครับทุกคนในช่วงเดือนเมษายนนะครับภาพรวมๆนะจะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยนะครับ มาดูตั้งแต่ตัวตนเลยนะดาวพฤหัสนะเป็นดาวปีนะชาวธนูนี่ มีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวแล้วก็ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยดาวพฤหัสอยู่ในภพเรือนอรินะครับระวังเกี่ยวกับ อุปสรรคปัญหาภาระหนี้สินคดีความแล้วก็ปัญหาเรื่องสุขภาพด้วย เพราะว่าอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูมาตลอดปีเลยอ่ะโอกาสเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวนะ ที่ผ่านมาอาจจะเกิดขึ้นมาแล้วนะแต่ว่า ดาวเขาก็อยู่อีกประมาณเดือนเศษๆคนที่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ทำอะไรก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับดาวตำแหน่งนี้นะ แล้วก็มาดูดาวเสาร์ นะ ดาวเสาร์นี่เป็นดาวเกี่ยวกับการเงินนะการเงินของชาวธนู อยู่ในภพเรือนสหัชชะ นะครับเขาได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยดาวเสาร์ ของชาวธนูเนี่ยเข้มแข็งนะเพียงแต่ว่า ด้วยความเป็นดาวเสาร์อ่ะก็จะค่อนข้างที่จะ เครียดแล้วก็จริงจังกับการหาเงิน นะ แล้วก็มีความค่อนข้างที่จะดีอ่ะช่วงปีที่ผ่านมาคือหาเงินได้เยอะเลย เพียงแต่ว่าหาเงินได้เยอะแต่ว่าดาวตำแหน่งเนี้ยมันใช้จ่ายเงินเยอะเหมือนกันนะหามาก็ใช้ไป นะครับอยู่ในภพ เรือนสหัชชะแล้วก็ ตำแหน่งนี้ก็เป็นทั้งเกษตรแล้วก็เป็นทั้งคู่มิตรนะก็คือ หาง่ายใช้คล่อง นะช่วงปีที่ผ่านมาสำหรับชาวธนู นะแล้วก็ดาวราหูเนี่ยก็อยู่ในเรือนพันธุนะครับก็ใช้จ่ายไปกับครอบครัวนะใช้จ่ายไปกับการดูแลบ้านดูแลรถซ่อมบ้านซ่อมรถ คนเจ็บคนป่วยที่อยู่ในบ้านนะพฤหัสเนี่ย ไปอยู่ในภพเรือนอรินะก็บอกว่า เกี่ยวกับรถบ้านที่ดินยานพาหนะมีปัญหา นะครับเราก็ต้องเข้าไปดูแลจัดการให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นในช่วงปีที่ผ่านมาชาวธนูก็ยุ่งอยู่กับ รถบ้านอุปสรรคปัญหาต่างๆนานานะหามาเท่าไหร่ก็ใช้ไปกับเรื่องเหล่านี้ นะ แต่ยังดีนะ ดาวเสาร์เขายังเข้มแข็งอยู่นะคือยังมีให้ใช้จ่ายอ่ะ นะครับอันนี้ก็เป็น ภาพรวมๆของชาวธนูในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ ทีนี้มาดู เรื่องของการงานบ้าง ดาวการงานน่ะในช่วงเดือนเมษายนนะครับการงาน ดาวพุธไปอยู่ในภพเดือนสหชะนะครับการงานนี้มีเกณฑ์การเดินทางนะ ในช่วงนี้ยังอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางเรื่องของการงานแล้วก็อยู่ร่วมกับดาวเสาร์การงานยังคงดีนะ การงานยังมีความมั่นคงแล้วก็ดาวพุธเขาก็มาจาก ปัตตานีด้วยอาจจะได้คู่ค้าอะไรใหม่ๆก็ได้ อาจจะพบปะพูดคุยติดต่อค้าขายนะค่อนข้างที่จะดีในช่วงเดือนเมษายนดาวตำแหน่งนี้ นะครับแล้วก็เดี๋ยวประมาณ วันที่11 เมษายนนะดาวพุธก็จะย้ายนะครับมาอยู่พันธุงานก็จะเกี่ยวกับ การเดินทางมากขึ้น นะ ดาวก็จะเกี่ยวกับการเดินทางมากขึ้นแล้วก็ดาวพุธอยู่ร่วมกับดาวสหัชชะเนี่ย ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับคดีความด้วย นะระวังเรื่องเกี่ยวกับคดีความดาวพุธอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ ซึ่งดาวอาทิตย์ก็มาจาก สุภะ นะในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์การเดินทางแต่ก็ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับคดีความ นะทำอะไรก็อย่าประมาท เอกสารสัญญาอะไรต่างๆนานาเนี่ย ต้องระมัดระวังให้ดีๆนะดาวพุธตำแหน่งนี้ค่อนข้างอ่อนกำลัง นะครับหลังจากวันที่11 เมษายนไปแล้วนะต้องระมัดระวังด้วยนะครับ มาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะทุกคนดาวความรักของชาวธนูนะก็คือดาวพุธเหมือนกันเป็นดาวดวงเดียวกันเลยนะครับ ความรักนะยังถือว่ามั่นคงอยู่นะครับความรักอยู่ในราศีกุมเนี่ย ยังพูดคุยพบปะอะไรติดต่อกันได้เป็นปกติ นะความรักของชาวธนูแล้วก็ มาดูดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์มาจากภพสุภะไปอยู่พันธุ นะครับก็มีโอกาสที่จะปรับปรุงรีโนเวทรถบ้านทำให้มันดูดีขึ้นบางคนก็ซ่อมบ้านซ่อมรถ นะก็ยังคงอยู่กับเรื่องของการใช้จ่ายไปกับรถบ้านที่ดินครอบครัว นะ ยังมีการใช้จ่ายไปกับเรื่องเหล่านี้อยู่สำหรับชาวธนูนะแล้วก็ดาวศุกร์เนี่ย ดาวศุกร์เขาก็มาจากลาภะแล้วก็ อาริก็ซ่อมบ้านซ่อมรถแต่ก็ยังมีความ เขาเรียกว่าโชคลาภนะโชคลาภมาจากรถบ้านที่ดิน รวมถึงคนในบ้านด้วย นะถ้าเกิดจะเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรก็ต้อง เอาเลขที่เกี่ยวกับยานพาหนะเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย นะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆของชาวธนูในช่วงเดือนเมษายน นะครับที่ต้องระวังก็คือ1ระวังเกี่ยวกับสุขภาพ นะระวังเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็2ระวังเกี่ยวกับพวกเอกสารสัญญา ระวังเกี่ยวกับคดีความเอกสารผิดพลาดเอกสารเสียหายนะครับก็ต้องระมัดระวัง นะก็ เป็นอีกหนึ่งราศีนะที่มีเรื่องของการใช้จ่ายค่อนข้างจะ ตลอดเวลาเลยนะแต่ว่าดูแล้วก็ยังมีกำลังที่จะจ่ายอยู่นะ เพราะฉะนั้นก็ ใช้จ่ายให้รอบคอบนะครับดูดวงให้มีสตินะครับแล้วก็ใช้ชีวิตทุกวันให้มีความสุขนะแล้วก็ทุกวันก็จะเป็นวันของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในราศีต่อไปนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ